พบกับสืบสต็อกเชอร์ล็อกหุ้น หุ้นต้องสงสัยวันนี้เจอแรงขายกระหน่ำออกมาในช่วง 4-5 วันทำการที่ผ่านมาทำราคาร่วงลงแรงเกือบ 20% แต่ล่าสุดเช้าวันนี้เขากลับมา rebound ทำราคาสูงถึง 1.85 บาท ส่วนมูลค่าการซื้อขายนั้นหากเทียบกับค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 วันทำการที่ผ่านมาพบว่าใกล้เคียงกัน ซูเปอร์หรือบริษัทซูเปอร์บล็อกจำกัดมหาชนแต่เดิมทำธุรกิจค้าส่งวัสดุก่อสร้าง ก่อนที่จะผันตัวเองมาจับธุรกิจพลังงานทางเลือก ล่าสุดผลประกอบการขาดทุนสุทธิปี 57 อยู่เกือบ 90 ล้านบาท หลังจากที่บริษัทหันมาจับธุรกิจพลังงานทางเลือก ทำให้คาดว่าบริษัทจะกลับมา turnaround ได้ทันที ซึ่งจะสามารถบันทึกรายได้จากการขายไฟฟ้าจำนวน 500 เมกะวัตต์ได้ในปีนี้ ซึ่งจ่ายไฟเข้าระบบล็อตแรกจำนวน 41.7 เมกะวัตต์ได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ ความคาดหวังที่เกิดขึ้นสวนทางกับราคาที่ร่วงแรงในช่วง 4-5 วันทำการที่ผ่านมา เนื่องจากโดนข่าวลือหนาหูเข้ามากดดันว่ามีกลุ่มผู้ถือหุ้นรายใหญ่กลุ่มหนึ่งจะถูกบังคับขายหุ้นออกมาหรือว่า force sell แต่กลุ่มดังกล่าวก็ได้ปฏิเสธทันควัน ว่ากลุ่มของเขายังมีสถานภาพทางการเงินที่แข็งแกร่งอยู่ การลงทุนมีความเสี่ยง นักลงทุนควรพิจารณาการลงทุนจากปัจจัยพื้นฐานเป็นหลัก ไม่ควรเชื่อกระแสข่าวลือต่างๆ ประกอบการพิจารณาการลงทุน เพราะว่าอาจจะเกิดความเสียหายจากผู้ไม่หวังดีได้